สวัสดีค่ะ คลิปนี้ KonLukNang SerieshuajaiJean เอาใจแฟนๆของนางเอกสาวคนสวยหยางจื่อ กับการรวมผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ของเธอที่รอออกอากาศมาฝากทุกคนกัน ขอบอกเลยว่ามีหลายเรื่องหลากรสชาติถึง 3 เรื่อง 3 รสด้วยกันค่ะ มีเรื่องไหนกันบ้างมาดูกัน เริ่มกันที่เรื่องนี้ซีรีส์เบาๆแนวชีวิตวัยเรียนกับเรื่อง Story of Yao and Love ที่ดัดแปลงมาจากนิยาย ชื่อฉีช่วยหนีสีฮวนเฉย ของผู้แต่งอิงซือลิ่ว เรื่องนี้นะคะมาในแนวการใช้ชีวิต มิตรภาพวัยรุ่นเยาวชนหยางจือรับบทหวงอิงจือ ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มฟ่านเฉิงเฉิง รับบทเจียงอี้ เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อน 6 คน ที่เคยอยู่ในชุมชนละแวกเดียวกัน เติบโตและเล่าเรียนด้วยกันมา ได้พึ่งพาและช่วยเหลือกันตลอดช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของพวกเขา แต่พอเมื่ออายุ 17 ปี ต่างคนต่างจบมัธยมต้องแยกทางกันไป เพื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปมีชีวิตในเส้นทางของตัวเอง จนกระทั่งวัย 30 ปี หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มเพื่อนจะแต่งงาน จึงมีโอกาสได้รวมตัวกันอีกครั้ง และได้กลับมาเจอกันอีก ซึ่งการพบเจอกันครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ทุกคนต่างนึกถึงเรื่องราวต่างๆในอดีต และเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของทุกคนหลังจากห่างหายกันมานาน เวลาเปลี่ยนแต่ความรู้สึกไม่เปลี่ยน อายุ 7 ขวบอาจเป็นจุดเริ่มต้น แต่ 30 ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นการพลัดพราก การเผชิญหน้า ความล้มเหลว หรือความสำเร็จมิตรภาพเป็นความรู้สึกที่หวงแหนที่สุดในหัวใจของพวกเขา และเป็นพลังที่ทรงพลังที่สุดที่สนับสนุนพวกเขาให้เติบโต เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เนื้อหาดีๆค่ะ รอชมได้ทาง Youku ต่อกันด้วยเรื่องนี้กับซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์เรื่อง Lose You Forever สร้างและดัดแปลงจากนิยายลำนำรักเทพสองสวรรค์ภาค 2 ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เรื่องนี้นะคะหยางจือประกบหนุ่มๆถึง 4 คนด้วยกัน กับความรักมิตรภาพความแค้น และหน้าที่ที่เธอต้องเลือกหยางจือรับบทเสี่ยวเหยา จางหวนอี้รับบทเชียงเสียน เติ้งเหวยรับบทถูซันจิ้ง หวังหงอี้รับบทเฟิ่งหลง ฐานชื่นซื่อรับบทเซียงหลิว เรื่องนี้มีทั้งหมด 72 ตอนค่ะ โดยจะแบ่งกันออกอากาศเป็น 2 part ด้วยกัน เป็นเรื่องราวโชคชะตาชีวิตของเสี่ยวเหยา ชะตากรรมบ้านเมืองหน้าที่และความรักที่เธอต้องเลือก ลำนำรักเทพสวรรค์ภาค 2 คือหลังเรื่องราวความรักอันสุดปวดร้าวของซือโหยวกับอาเหิง ที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม และการสู้รบสามแคว้นที่ก่อให้เกิดการสูญเสียอย่างสุดขนานับ นี่คือเรื่องหลังจากนั้นหลายสิบปี เมื่อนางเอกเสี่ยวหลิวหลังจากล่วงรู้และยอมรับชาติกำเนิดตัวเอง ว่าที่แท้ตัวเองคือองค์หญิงแห่งหนึ่งในแคว้นใหญ่ พร้อมๆกับการยอมรับนั้นมรสุมชีวิตอันหลากหลาย ก็พลันถาโถมเข้าหานางอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ บทเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมได้เริ่มขึ้น ซึ่งการันตีความปวดตับของเนื้อเรื่องได้สำหรับเรื่องนี้นะคะ เพราะเป็นผลงานของผู้แต่งถงหัว นักเขียนเรื่องรักมือหนึ่งแห่งยุค ที่มีผลงานอย่างเรื่อง เจาะมิติพิชิตบัลลังก์โดยที่ธงหัวใช้เวลาถึง 5 ปีในการเขียนลำนำรักเทพสวรรค์ ผลงานเรื่องเอกที่ซาบซึ้งกินใจ มีความรักที่พัวพันรุมเร้าที่สุด และมีความแค้นที่ยิ่งใหญ่ รอชมได้ทาง WeTV ค่ะ และปิดท้ายกับอีกหนึ่งซีรีส์ที่เพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำไปกับเรื่องเฉิงฮวนจี้ Story of Joy อีกหนึ่งซีรีส์เนื้อหาดีสะท้อนสังคม ผ่านมุมมองการใช้ชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งหยางจื่อรับบทไม่เฉิงฮวน ประกบคู่กับพระเอกสีข่าย รับบทเหยาจื้อหมิง เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของไม้เฉิงฮวน หญิงสาวที่ต้องแต่งงานตามคำสั่งแม่ เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่การแต่งงานก็ล้มเหลว เธอจึงได้เดินออกจากความสัมพันธ์นั้น และออกมาดิ้นรนเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทุ่มเทให้กับการทำงาน และได้พบกับเหยาจื้อหมิง ไม้เฉิงฮวนได้ต่อสู้อุปสรรคจนประสบความสำเร็จ และเริ่มต้นใหม่กับเหยาจื้อหมิง เรื่องนี้ผลิตโดย Tencent ค่ะ ยังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำ และนี่คือซีรีส์เรื่องใหม่ของนางเอกคนเก่งหยางจื่อ 3 เรื่อง 3 รส ซึ่งหลังๆ เราจะเห็นหยางจื่อรับซีรีส์ที่มีเนื้อหาดูโต เนื้อเรื่องสะท้อนสังคมมากขึ้น แฟนๆหยางจื่อห้ามพลาดกับผลงานเรื่องใหม่ๆของเธอกันนะคะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารบันเทิงจีน กดติดตามช่องคนรักหนังซีรีส์หัวใจจีน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook คนรักหนังซีรีส์หัวใจจีนสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ